มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจสาวร้านกาแฟถูกรางวัลที่1เผยเลขเด็ดฝันเห็นพระสีทอง ถูกมาแล้วถึง 11 งวด วันที่ 2 มิถุนายนผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านกาแฟสด คาเฟ่โซน คลาสสิก 99/83 ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง หลังทราบว่าเจ้าของร้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 และมีภาพปรากฏในสื่อโซเชียลจนเป็นที่ฮือฮานะคะ เมื่อไปถึงร้านกาแฟดัง ซึ่งเป็นร้านกาแฟภายในอาคารพาณิชย์2คูหา ตกแต่งสวยงาม เข้าไปภายในร้านพบกับนางปราณีเอี่ยมสำโรง อายุ 48 ปีเจ้าของร้าน ผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นางปราณีเผยว่าตนเองถูกรางวัลที่ 1 จริง พร้อมโชว์รูปสลากในโทรศัพท์มือถือ ที่ซื้อจากแอปมังกรฟ้า หมายเลข 922605 ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 จำนวน 1 รางวัล โดยซื้อผ่านแอปค่ะ หลังจากทราบว่าถูกรางวัลที่ 1 จากเจ้าหน้าที่ของมังกรฟ้าได้โทรมาแจ้งว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้รับเงินเต็มจำนวน 6 ล้านบาท ดีใจจนทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดว่าจะมีโชคใหญ่และโชคดี ถูกรางวัลที่ 1 กับเขา จึงโพสต์ลง Facebook จนมีเพื่อนๆคอมเมนต์แสดงความยินดีจำนวนมาก สำหรับที่มาของเลขดังกล่าว ก่อนจะซื้อได้ฝันเห็นองค์พระพุทธรูปปางสมาธิสีทองเหลืองอาราม ซึ่งในความฝันได้คำนวณเอาเองว่าหน้าตักกว้าง 50 นิ้ว จึงนำเลขความกว้างไปซื้อลอตเตอรี่ 05 และ 50 จากแอปมังกรฟ้า จนถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ ความโชคดีในครั้งนี้ตนเองเชื่อว่าเกิดจากผลพวงที่เข้าวัดทำบุญมาโดยตลอด หลังจากเมื่อปี 2561 ตนเองรอดชีวิตจากอาการป่วยหนัก เป็นตายเท่ากันรักษาตัวอยู่ 1 ปีจึงหายจากอาการเจ็บป่วย หลังจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญทำทานมาตลอด ก่อนจะถูกรางวัลที่ 1 ในงวดนี้ ได้ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเลขหน้า 3 ตัวติดต่อกันมาถึง 11 งวด ได้รับเงินรางวัลนับแสนบาท ส่วนเงินรางวัลที่ได้ครั้งนี้จะนำส่วนหนึ่งไปทำบุญ และสร้างพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่เห็นในความฝันก็คือมีหน้าตักกว้าง 50 นิ้ว ปางสมาธิเพื่อถวายให้กับวัดต่อไป ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ